สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่วงยุคโควิดระลอกสี่ วันนี้เรามาหาอะไรกินแถวหลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์แถวบางรักไหม แถวบางรักนะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศลงเอ่อว่า ของกินแล้วยังมีเหมือนเดิมไหมคือมาตรการเขาก็คือซื้อกลับมากินที่บ้านแล้วไม่ก็กินในรถ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ
อันนี้ก็อยู่ในซอยนี้ไม่ใช่
ตู้ไม้หลังบ้านเลย
อืม
ร้านบะหมี่กวางตุ้งเนาะ เป็นตู้ไม้แบบเดิมอ่ะ
อืม อืม
โอ้โหโคตรเท่ค่ะ ร้านสด ราคาสดชุมพรนะ อันนี้ยำเจ๊นวลขายอะไร คืออะไรติดมาม่าเหรอ
อืม
ไปถ่ายสวยๆดิ
อยู่
เจอร้านขายปูพอดี
อืม
เจอร้านขายปูพอดีอ่ะ
เอาเลย
ขายยังไงจ๊ะ
เอาไปสี่ร้อยหกสิบ
สี่ร้อยหกสิบเออ
ตัวนึงเหรอครับ
เดี๋ยวเท่านี้
โอ
ปูทะเลนะ
้
เข็นขายอยู่แถวนี้เหรอ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเรื่อยสุดถึงที่ไหน
ไปเรื่อย
บอกก็เห็นเคยเห็นอยู่
เคยเห็นอยู่ที่ไหน
อ๋อมันจำจำไม่ได้
เนี่ยจำไม่ได้อีกเห็นนะเป็นคนหน้าตานี่ขนาดเขาเห็นแค่ลูกตานะเขาบอกว่าจำได้
ก็ไปเรื่อยๆอยู่
เออ
อ๋อ
ซื้ออยู่อยู่ที่ไหน ไปเที่ยวไหนวะ
ไปรับมาจากไหนอะปูอะ
เขามาส่งบ้าน
มาส่งที่บ้านเหรอแล้วบ้านอยู่ไหนอะ
สะพานปลาเนี่ยนะ
อ๋ออยู่สะพานพาสะพานปลา
เอาดิ
น้ำน้ำน้ำเค็มเหรอครับที่ฉีดไป
น้ำประปาเราเนี่ยแหละ
อ๋อ
อ๋อให้ความชุ่มชื้น
วันชุ่มชื้นเลย
เทคนิคการในนี่ปูนะ
การดูแลปู
การดูแลปูก่อนต้มนะ อาจ่อเขาซะหน่อย
โอ้โหยังไม่ตายเลยดึบดับดึบดับ
อุตส่าห์มาหลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์แล้วยังเจอปูทะเลอีก
<laughs>
ไปทุกที่จริงๆ
ดึบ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 ไปเลยอ่ะ
มาอะไรเนี่ย
ขอบพระคุณค่ะคุณพี่
มาอะไร
มาถ่ายบรรยากาศเฉยๆ
โอ้โห
บ้านไม้ประตูไม้เขาสวยนะเป็นแบบโบราณ
อืม
อะไรร้านเจหลี
อะไรครับ
ฮะ อยู่สุขุมวิทหกสิบสอง ว่าแล้วเห็นไหม
อ๋อเขานึก
พ่อค้าปูตามมาทัก
เขานึกเขานึกอยู่
เขาก็จำจำเมียงได้ไง เป็นคนทรงนี้ คุณพี่ก็ไปทั่วเหมือนกันนะ
อืม
โอ้ดูดิ
อืม
แม่ค้าบอกว่าขายดีมากทำไม่ทันเลยอ่ะ
หอมเลยอะ
ขายอะไร โอ้ดูดิไก่น่ากินมากเลยอ่ะ
ไก่ทอด
กำลังทอดร้อนๆเลยขายยังไงจ๊ะ ยี่สิบบาทนะชูหน่อยโชว์หน่อย ว่าใหญ่แค่ไหน โอ้ไก่ทอดร้อนๆเลยขายไม่ทันเลย
อืม
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ เป็นเดลิเวอรี่
ร้านไข่ไข่วัน
ไข่หวาน อันนี้หมูสะเต๊ะ
อืม
ชื่อร้านอะไร
เดี๋ยวนี้ก็ทำดีนะครับเป็น
หมูสะเต๊ะกะทิสดเหรอ
เดลิเวอรี่เนาะ
ร้านปิดหมดนะ
นี่นี่นี่ลูกอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นสับปะรด
เราสามห้าบาท สบายสบาย
โอ้ยไวตะ เจ๊เกียงคั่วไก่ผัดไทย
อืม
กุ้งสดอ๋อนี่กำลังผัดเลยอ่ะ อ๋อข้าวผัดกุ้งเหรอ นี่อย่างเงี้ยหอมอร่อย
อืม
ถ้าคั่วกระทะอย่างเงี้ยนะ
อืม เนี่ยอ่า
โอ้โหสุดยอดเลย โชว์หน่อยโชว์หน่อย ชื่อร้านอะไรอะคะเจ๊เกียงเนาะ ร้านเจ๊เกียงบางรักนะ ตอนนี้ก็เทคเอาท์อย่างเดียว นี่ นี่อ่ะโชว์หน่อย
<laughs> นี่ขอบคุณครับ
ตกใจวันหวยออก มีหวยแปดสิบบาทด้วย
อ่า
ใครไม่เคยเจอหวยแปดสิบบาทให้มาที่หน้าร้านเจ๊เกียง บางรัก แปดสิบบาทแล้วซื้อแล้วรวยด้วยเอาเลขอะไรดี
อืม
ข้างบนก็แปดสิบเหรอ
ข้างบนมันละเก้าสิบพี่
ข้างบนเก้าสิบนะอย่าถ่ายหน้านะอย่าถ่ายหน้ากันนะ
อันนี้
เออ ข้างบนเก้าสิบนะเอาอันนี้
ครับผม สองใบ
ขายสองใบเลยเหรอ
ครับไปสองใบครับอันนึงได้เลยครับพี่
เลขนี้นะ
ครับผม
ถ้าถ้าเย็นนี้ถ้าเย็นนี้ออกก็คือไม่รู้จักกันแล้ว
ดูได้กว่า
ใครเล็งไว้นะว่าแผงนี้มีอะไรนะ
ครับได้เลยครับ
ไม่อยากสัมผัสเฉยๆ ทำไมเลขศูนย์สามเหลือ คนจะถูกอ่ะซื้อคนดวงดีซื้อเลขอะไรก็ถูกนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อน
เอาผมพี่ผมเก็บไว้เลยพี่ มันบินหนีลมมันแรงครับ
ตอนนี้คุณกำลังรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะอยู่ที่
อืม
หลังโรงพยาบาลเลิศสินเนาะ
อืม
เป็นเขาเรียกซอยอะไรคะ
อยู่เรียนที่ถนนสีเวียงครับผม
อยู่ถนนศรีเวียงนะคะ ยังไม่ได้ของกินหรอกแต่ได้หวยแล้วประเดิม ถ้าเกิดนะถ้าเกิดงวดนี้ออกก็
ไม่รู้จักกัน
รู้จักกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง YouTube ของเรานะคะกินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม ขอบคุณค่ะ
โอ้